สื่อเผยหงสนโรแม่เซนเตอร์โตริโน เจอราร์ดเร้าลูกทีมลุยเต็มที่ในศึกยูโรปาลีก อลิซงคาบักมึนจิโก้แย่ตัดเกรดนักเตะ Liverpool พ่ายต่อเลสเตอร์ ดังคนละทีมเทียบสถิติ Liverpool แค่ปีเดียวต่างกันสุดในประวัติศาสตร์เลยนะ เมดิสันพูดอะไรถึงอลิซงหลังจบเกมเลสเตอร์พลิกชนะ Liverpool
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยเดอะ มิร์เรอร์สื่อดังของอังกฤษเผยมาว่า Liverpool สนใจดึงตัวเกรซอนเบรเม่เซนเตอร์ตัวเก่งของโตริโนมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยหงแดงนั้นมีปัญหาอย่างหนักในแนวรับโดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์ที่ตัวหลักอย่างเฟอร์จิล ฟานไดค์ โจโกเมสและก็โชเอลมาติฟเจ็บทั้งหมดรวมถึงฟาบินโญกองหลังจำเป็นก็ดันมาเจ็บเพิ่มเติมอีกจากปัญหาดังกล่าวทำให้ทีมซื้อเบนเดวี่มาจากทางเปรสตันในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมารวมถึงยืมโอซานคาบักมาจากทางชาเก้แต่ก็ประเดิมสนามนัดแรกของรายหลังลงเอยด้วยความน่าผิดหวังด้วยการแพ้เลสเตอร์เป็นต่อสามแถมมีจังหวะไม่เข้าใจกับทางอลิซงที่ทำให้ทีมเสียประตูกันอีกด้วย จากการรายงานของเดอะ มิร์เรอร์อ้างมาว่า Liverpool นั้นมองมาว่าทางแบรแมร์ถือว่าเป็นตัวเลือกนะฮะที่ยอดเยี่ยมในการประสานงานกับทั้งเฟอร์จิล ฟานไดค์หากหายกลับมาลงสนามได้อีกครั้งโดยในรายงานยังเผยด้วยว่าโตริโน่ก็พร้อมจะรับฟังข้อเสนอซื้อตัวกองหลังวัยสามปีรายนี้เช่นกันโดยปัจจุบันเจ้าตัวมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม โดยแบรแมนเนี่ยย้ายมาค้าแข้งกับทางโตริโน่ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด โดยลงสนามไปกับทีมแล้วทั้งหมด หกสิบสอง เกมในทุกรายการทำไปทั้งหมด แปด ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์นั่นเองครับ สตีเวนเจอราร์ดนายใหญ่ของทางเรนเจอร์กระตุ้นลูกทีมเค้นผลงานดีที่สุดออกมาในเกมยูโรปาลีกที่ต้องเจอกับทางรอยัลอันเวิร์ปในวันพฤหัสบดีนี้ โดยไลท์บลูนั้นจัดการเอาชนะ คิวมานอกเป็นต่อศูนย์ในเกมพรีเมียร์ชิพสกอตแลนด์ซึ่งทางเจอราร์ดนั้นกระตุ้นลูกทีมให้พร้อมเต็มที่สำหรับเกมถ้วยเล็กของยุโรปรอบสามสิบสองทีมนัดแรกหลังจากที่ทิ้งห่างเชลติกในเกมลีกไกลถึง ยี่สิบเอ็ด คะแนนแม้จะแข่งมากกว่า สอง เกมก็ตามที มันเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับพวกเรานะเรามีโอกาสที่จะผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายกันอีกครั้ง นั่นคือจุดที่นักเตะของเราต้องการทดสอบตนเองมันเยี่ยมมากมายสำหรับพวกเรามันยากแต่เราก็พร้อม เราจะได้เคมารูเฟ่กับทางอัลเฟรโดโมเรลอสกลับมาสู่ทีมจากโทษแบนซึ่งสภาพร่างกายดีกว่าเมื่อช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีตัวเลือกมากขึ้นนะฮะมันเป็นการที่ดีที่ได้พักจากเกมลีกและเราทำทุกอย่างที่มีในการพยายามและก็เตรียมตัวก่อนเกมเลกที่สองกันด้วย ตอนนี้ผู้เล่นคงจะตื่นเต้นกันอย่างมากมายนะฮะและก็พร้อมเจอกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้วเดินหน้าลุยด้วยเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของพวกเขา ถ้าพวกเขาทำได้พวกเขาจะมีโอกาสที่ดีเยี่ยมในการเปลี่ยนฤดูกาลนี้ให้ประสบความสำเร็จได้จงได้ ตัดเกรดนักเตะเลสเตอร์และก็ Liverpool ในเกมที่สู้กันอย่างสุดมันก่อนที่ชัยชนะจะตกเป็นของเจ้าถิ่น โดยนิทางเจอร์เก้นคล็อปนะฮะผู้จัดการทีม Liverpool งานกร่อยในการคุมทัพหงแดงครบ สามร้อย นัด หลังจากออกไปแพ้เลสเตอร์ซิตี้เป็นต่อสามที่สนาม King Power Stadium ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ผ่านมาทั้งที่ได้ประตูออกนำไปก่อนด้วยซ้ำไปสำหรับผลงานและคะแนนความสามารถของนักเตะ Liverpool ในเกมนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนั้นเราไปดูกันได้เลยเริ่มจากคนแรกกันก่อนกันละกันโดยกันนี้อลิสันเบเกอร์ ครึ่งแรกยืนตำแหน่งได้ดีและก็เซฟลูกมงของเจมี่วาร์ดี้เอาไว้ได้ก่อนมาเสียสามประตูรวดในครึ่งหลังโดยลูกที่สองออกมาเตะบอลพลาดนะฮะหลังสื่อสารไม่ดีกับทางคาบักดูแล้วความมั่นใจหายไปเยอะ ได้ไปห้าคะแนน เจ้ามาเทนริสเนอร์อาโน เติมเกมบุกได้ดีรวมทั้งเกือบทำประตูได้จังหวะเล่นลูกฟรีคิกและก็มีส่วนกจังหวะได้ประตูออกนำไปก่อนต่อศูนย์แต่โดนฮาวิบรานเล่นงานอยู่หลายครั้งเหมือนกันได้ไป หกจุดห้า คะแนน โอซานคาบัก ประเดิมสนามเป็นตัวจริงนัดแรกและเกือบทำพลาดในครึ่งแรกหลังลื่นล้มแต่ดีที่บอดี้ยิงไปชนคานก่อนมารับไปเหลืองในครึ่งหลังและก็มีส่วนผิดพลาดกับการเสียประตูหลังสื่อสารไม่ดีกับทางอลิสันเบเกอร์ได้ไป ห้า คะแนน จอร์แดนฮันเดอร์สัน ในการนี้เปิดบอลยาวขึ้นหน้าได้ดีแต่มีส่วนผิดพลาดกับลูกยิง สามต่อหนึ่ง ของฮาวิบานได้ไป หก คะแนน แอนดี้โรเบสัน งานนี้เติมเกมบุกได้อันตรายนะฮะและก็เหนียวแน่นในการเล่นเกมรับได้ไป เจ็ด คะแนน เจมส์มินเนอร์ ได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงแต่เล่นไปแค่ สิบหก นาทีก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกไปเพราะมีอาการบาดเจ็บได้ไป หก คะแนน เคอร์ติส โจนงานนี้ครึ่งแรกไม่กลัวในการพาบอลทะลุทะลวงไปข้างหน้าก่อนจะเงียบไปในครึ่งหลังและไม่สามารถสร้างสรรค์เกมจนโดนเปลี่ยนตัวออกไปได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน จอร์จินโญ่ไวดุมงานนี้ถอยลงมาต่ำนะฮะโดยเริ่มเกมได้อย่างแข็งแกร่งแต่ครึ่งหลังเจอปัญหาไม่สามารถช่วยทีมได้มากพอได้ไป หก คะแนน Mohamed Salah งานนี้สร้างโอกาสได้หลายครั้งก่อนที่จะมาจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะได้ไป เจ็ด คะแนน โรเบโต ฟิมิโนงานนี้กดดันคู่แข่งได้ดีและทำได้อย่างสุดยอดในการจ่ายบอลให้กับซาร่ายิงขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ได้ไป หกจุดห้า คะแนน ซาดิโอ มาเน่งานนี้สร้างปัญหาและก็ปั่นป่วนดานิเอล อามาตี้ได้ตลอดในครึ่งแรกก่อนที่ครึ่งหลังจะหายเงียบไปเลยได้ไป หก คะแนน ส่วนตัวสำรองที่ผมงานนี้นะฮะก็จะมีเดโก้ อัลคันตาร่าลงมาแทนมินเนอร์ลงมาและทำให้จังหวะเกมของ Liverpool ลดความเร็วลงไปและดูเหมือนเล่นยากทำให้เสียบอลบางจังหวะแถมทำฟาวล์จนนำไปสู่ประตูโดนตามตีเสมอนั่นเองได้ไป สี่ คะแนน อเล็ก ออกเล็กเชมเบรนโดยงานนี้แทนโจนนะฮะลงมาแล้วไม่ได้ช่วยสร้างสรรค์ผลงานอะไรมากมายนักได้ไป หก คะแนน ชดันชากิลี่แทนไวดุมนะฮะมีเวลาอยู่ในสนามน้อยไปหน่อยงานนี้ก็ไม่มี เทียบสถิติหงส์แดง Liverpool ณจุดนี้กับทางซีซั่นก่อนแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวยืนยันด้วยตัวเลขที่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์สโมสรพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว โดยกันนี้ยังคงเป็นคำถามว่าเกิดอะไรกันขึ้นกันแน่กับทางหงส์แดง Liverpool ที่ล่าสุดนั้นปราชัยในพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่สามติดต่อกันเข้าไปแล้วถือเป็นหนแรกในยุคจอมแท็กติกชาวเยอรมันอย่างจอร์เกนคล็อป หลังถูกเลสเตอร์รัวแซงไปสามต่อหนึ่งที่สนาม King Power Stadium เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทางนี้ได้มีการเปรียบเทียบผลงานของหงแดงที่ฝากเอาไว้ในช่วงเดียวกันของเมื่อปีที่แล้วนะฮะกับตอนนี้ช่างแตกต่างกันมากเลยนะจนมีการบันทึกโดยสื่อดังอย่างสกอตก้าว่า Liverpool นั้นเป็นแชมป์เก่าทีมแรกที่ผลงานแตกต่างจากเดิมมากที่สุดในปีที่ผ่านมาในหนึ่งปี โดยต้องย้อนไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นั้นหลังผ่านพ้นไป ยี่สิบสี่ นัดผลปรากฏว่า Liverpool โกยไปได้ถึง เจ็ดสิบ แต้มเลยทีเดียวก่อนจะเข้าป้ายแชมเปี้ยนแบบสบายๆแต่สำหรับซีซั่นนี้หลังผ่านไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกมเท่ากันปรากฏว่าเด็กๆของคล็อปนั้นมีเพียงแค่ สี่สิบ แต้มเท่านั้นซึ่งไม่เคยมีมาก่อนที่แชมป์เก่าจะผลงานรุดลงขนาดนี้จนน่าใจหายกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางเจมส์เมดิสันส่งข้อความถึงอลิสันเบเกอร์หลังจบเกมที่ทางเลสเตอร์ซิตี้แซงเอาชนะ Liverpool ไป สามต่อหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยกันที่ทางเจมส์เมดิสันมิดฟิลด์รูปหล่อของเลสเตอร์นะฮะส่งข้อความให้กำลังใจอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูของ Liverpool ที่ก่อความผิดพลาดในสองเกมติดต่อกันซึ่งนัดล่าสุดที่ King Power Stadium มือกาวแซมบ้ามีส่วนกับการได้ประตูที่สองของจิ้งจอกสีน้ำเงิน โดยหงส์แดง Liverpool เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนจากลูกยิงของ Mohamed Salah นะฮะ ในช่วงนาทีที่หกสิบเจ็ดแต่หลังจากนั้นเลสเตอร์ก็มาเอาคืนสามประตูรวดในช่วงเจ็ดนาทีเริ่มจากลูกยิงฟรีคิกของเจมส์ก่อนที่เจมี่วาร์ดี้จะฉกฉวยโอกาสความผิดพลาดระหว่างโอซันคาบักกับทางอลิซงและเข้าไปยิงง่ายๆนะฮะทำให้สกอร์พลิกไปขึ้นนำสองต่อหนึ่งก่อนที่ฮาวิบรานหลุดเข้าไปยิงอีกครั้งปิดกล่องให้กับเดอะฟ็อกเอาชนะไปได้สามต่อหนึ่งซึ่งหลังจบเกมเมดิสันวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง บี ที Sport นะฮะโดยเผยมาว่าทีมของตนนั้นกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่แสนดีและการเอาชนะ Liverpool มันไม่ง่ายเลยนะเรารู้ดีว่าเมื่อเล่นกับทาง Liverpool มันเป็นงานยากเพราะพวกเขาสามารถเล่นทั้งสองส่วนของเกมได้ดีเป็นอย่างมากมายพวกเขาสามารถสร้างและก็สามารถส่งบอลรวมถึงสามารถวางบอลยาวให้กับทางซาร่าและก็มาเน่วิ่งตัดแนวรับได้ นอกจากนี้อดีตแข้งนอริสยังพูดถึงจังหวะการได้ประตูที่สองที่วาร์ดี้ฉกฉวยความผิดพลาดของผู้เล่น Liverpool นะฮะ จนทำให้ทีมนั้นได้ประตูแซงขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งมาว่าสิ่งที่วาร์ดี้ทำจากความผิดพลาดนั้นเขาฉกฉวยโอกาสนั้นมันเป็นการสื่อสารความผิดพลาดกันระหว่างเซนเตอร์ฮาล์ฟกับทางผู้รักษาประตูผมคิดว่าคุณคงจะไม่ได้เห็นบ่อยนัก เห็นได้ชัดเจนเลยว่าอลิซงเนี่ยเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากในตอนนี้ทั้งในเกมก่อนและก็เกมวันนี้แต่เขาก็ยังเป็นผู้รักษาประตูมือดีและผมมั่นใจมาว่าเขาจะกลับมาได้อย่างแน่นอนเมสันคนนี้ก็ได้กล่าวปิดท้ายกันไปนะฮะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้นะฮะขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ